สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามีนะครับอัปเดตนะครับรุ่นโชคดีนะครับ มาอัปเดตกันต่อพี่ชายบอกเลยว่าวันนี้น้องคัดรายการเด็ดมาให้พี่ๆนะฮะกันให้ชมอีกรอบนะฮะสำหรับวันนี้นะครับใครชอบถูกใจตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่อดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่1กันเลยฮะ นี่ฮะ รายการที่1เปิดมาเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข3ฝังพลอย3เม็ดพี่นี่ฮะเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับมาพร้อมกรอบสวยๆอย่างนี้เลยพี่ชายนะครับรายการนี้เอาไป400บาทนะครับรายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2ครับรายการนี้ตอก9รอบเลยครับรายการนี้นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข22เลขเบิลนะพี่นะเรียบกรอบกันน้ำพร้อมใช้งานกันเลยครับ นี่ฮะสำหรับรายการนี้นี่อัปปาก้าซาตินนะครับนี่นะฮะเรียบกรอบน้ำมันนะฮะ นี่ฮะ อัปปาก้าซาตินนะพี่เลขโค้ดเบอร์เลข22นะครับรายการนี้400บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับรายการที่2นะครับ ต่อมารายการที่3นะครับ เนี่ยองค์ไหน250บาทจับคู่400บาทได้เลยนะพี่นะรายการนี้เนื้ออัปปาก้าเลขโค้ดเบอร์เลข11นะครับลงยาฟ้าน้ำเงินนะครับลงยาขอบไล่สีนะพี่นะรายการที่3 250บาทยกคู่400บาทได้เลยครับนะฮะรายการที่3รายการที่4ครับนี่ผมแกะสีดูเพื่อให้ชมความสวยกันแบบใกล้ๆนะพี่นะ นี่ฮะ รายการที่4ครับรายการนี้ลงยาแดงขอบน้ำเงินเลขโค้ดเบอร์เลข21ฮะ รายการนี้ก็250บาทนะครับนะรายการที่4นะครับลองเลือกชมดูนะพี่ๆนะสวยทุกองค์สวยทุกรายการยกคู่400บาทเท่านั้นเองพี่นะฮะ ต่อมาฮะรายการที่5รายการที่5เลขโค้ดเบอร์หมายเลข5ครับนี่ฮะเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับลงยาเหลืองนะครับขอบเขียวพี่นี่ลงยาเหลืองขอบเขียวครับพี่นี่ฮะสวยๆเลยนะองค์นี้นะนี่ฮะ องค์ละ250บาทนะฮะ นี่ฮะสวยๆรุ่นโชคดีนะครับรุ่นนี้ราคาจองอยู่ที่299บาทนะครับหรือว่า300เลยพี่นะฮะแต่น้องถั่วๆให้อยู่แล้วพี่นะเลยรายการนี้เหลือ250บาทนะครับยกคู่400นะพี่นะองค์เอาจำไม่ง่ายครับองค์ไหน250ยกคู่400พี่จดได้เลยนะครับ ต่อมารายการที่6ครับนี่ฮะองค์นี้ลงยาเขียวด้านในขอบแดงครับนะสวยทุกองค์พี่รายละเอียดคมชัดนะ นี่ฮะเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลข13ครับรายการที่6นี่ฮะ250บาทนะครับนี่ฮะรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7ครับ รายการที่7เป็นเนื้ออัลปาก้าสตินลงยาม่วงมหาอำนาจนะฮะขอบขาวบริสุทธิ์เลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลข12ด้านหลังเป็นหลังเต่าสวยๆเลยพี่ชายนี่ครับนี่ฮะรายการที่7นะครับรายการที่250บาทเช่นเดียวกันครับนะรายการที่7นะพี่ยกคู่400นะครับนะ นี่ฮะรายการที่8นะครับ รายการที่8มาเป็นเนื้อนวะนะพี่นะสัมมนาคุณนะพี่นะเลข code number หมายเลข15รายการนี้นวะหน้ากากเพ้นเสมือนจริงนะครับขอที่400บาทนะครับลงยาแดงนะครับขอที่400บาทนะพี่นะเนื้อนวะนะครับนะฮะเหลือไม่กี่องค์นะพี่นะเนื้อนวะนะ รายการที่9ฮะ รายการที่9รายการนี้เป็นเนื้อนวะชุบน้ำทองรายการสัมมนาคุณยกลังนะเลข code number หมายเลข28นะฮะรายการนี้นะครับนวะชุบนะน้ำทองคำพี่นี่ครับรายการนี้องค์เสมือนจริงขอที่400บาท นะครับขอที่400บาทนะครับนะรายการที่9ต่อมารายการที่10ครับรายการนี้เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินแท้ฮะปัดนะปัดสีซาตินนะครับนี่ฮะสวยๆพี่ทำให้คมชัดขึ้นนะครับรายการนี้แบ่งปันที่400บาทเช่นเดียวกันครับพี่รายการที่10นะครับ รายการที่11ครับนี่ฮะรายการนี้มาเป็นกระไหลทองฮะนี่ฮะกระไหลทองลงยาที่สวยเลข code number หมายเลข3นะฮะ นี่ฮะกระไหลทองนะพี่นะ งามๆนี่ฮะกระไหลทอง นี่ครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ250บาทเช่นเดียวกันครับพี่ลองเลือกชมดูว่าถูกใจองค์ไหนนะครับนะรายการที่11นะครับ รายการที่12เช่นเดียวกันครับพี่นี่ฮะอย่างเนื้อเงินเลยเลข code number 30อ่ะจัดไปพี่ชายนี่ครับนะ250บาทหาที่ไหนได้ครับ นะรายการที่12 250บาทหาที่ไหนได้ครับพี่นะเหรียญสวยๆแบบนี้นะครับเหรียญโชคดีพี่ชายนี่ครับ ต่อมาฮะรายการถัดไปครับรายการที่13รายการที่13เป็นกระไหลเงินเหมือนกระไหลทองเหมือนกันพี่นะ13กับ14เนี่ย13กับ14ครับสวยๆพี่ชายนะครับ13เลข code number 18 14เลข code number 25นี่ครับลองเลือกดูพี่องค์ละ250บาทกระไหลทองนะครับนะได้บูชาพระสวยแบ่งราคาแบ่งปันพี่กลางวันนี้นี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่15รายการที่5เป็นเนื้อลงยาแดงนะขอบเขียวฝั่งเพชรซีแซเต็มสังคติเลข code number เลข31รายการนี้เป็น black rhodium ลายเงินนะฮะ นี่ครับ black rhodium ลายเงินฝั่งเพชรซีแซเต็มสังคตินะฮะ นี่ครับ รายการที่300บาทนะครับยกคู่500นะครับ300บาทยกคู่500นะครับต่อมาฮะรายการที่16นะฮะรายการที่6เป็นลงยาเขียวนี่ครับนะขอบน้ำเงินที่ฝั่งเพชรซีแซเต็มสังคตินะครับ black rhodium ลายเงินเลข code number หมายเลข30ครับรายการเดียวกันที่15เดี๋ยวก็คนละสีที่รายการนี้รายการที่16นะครับแบ่งปันที่300บาทยกคู่500วิชัยนะครับ ต่อมารายการที่17ครับ รายการที่17กับ18ฮะ นี่ฮะ รายการที่17กับรายการที่18ครับรายการนี้เลข code number หมายเลข26 black rhodium ลายทองรายการที่18เลข code number หมายเลข3ครับนี่ฮะ นี่รายการที่7 18นะครับเหมือนกันพี่ชายนะฮะองค์ละ300ยกคู่500บาทนะครับรายการที่17กับ18นะครับ ต่อมารายการที่19ฮะ รายการที่19นะครับเป็นลงกระไหลเงินนะครับลงยาน้ำเงินขอบแดงพี่เลข code number หมายเลข9ครับองค์นี้ขอ300บาทเลข code number หมายเลข9เลขสวยครับนะขอ300บาทครับพี่ชายนะครับรายการนี้นะ รายการที่19นะครับ ต่อมาฮะรายการที่20ครับรายการ20เลข code number หมายเลข16ฮะ นี่ฮะลงยาฟ้าขอบแดงสวยๆพี่ลงยาฟ้าขอบแดงสวยๆพี่นะฮะรายการที่20นะครับรายการนี้นี่ฮะ นะครับเอาไป280บาทนะครับกระไรเงินนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการ21ครับรายการนี้นะครับเนื้อกระไหลเงินลงยาธงชาติขอบน้ำเงินเลข code number หมายเลข8เลขรวยพี่เลข code number หมายเลข8เลขรวยพี่ขอ280บาทพอขอ280บาทพอพี่รายการ21นะครับ ต่อมาฮะรายการ22ฮะ นี่ฮะ รายการ22นะครับเดี๋ยวผมดูรายการสักครู่นะพี่นะ รายการ22นะครับเนื้อทองแดงผิวมะขามสอดไส้อัปปาก้าผิวกระจกนะ นี่ฮะเลข code number 36นะครับนะสอดไส้องค์นี้ขอ300บาทนะครับ300บาทยกคู่500ได้เลยนะพี่นะมีหลายรายการเลยพี่นะ300บาทยกคู่500ได้เลยครับงานสอดไส้นะครับ ต่อมาครับรายการไปพี่เนื้อทองทิพย์ซาตินสอดไส้เนื้อทองแดงซาตินฝังเพชรรอบนะฮะ เลข code number 11ฮะ เลข code number 11พี่รายการ23นะครับ300บาทนะครับ ต่อมารายการที่24ฮะ นี่ฮะรายการ24เลข code number มาเลข20นะฮะรายการ24เลข code number มาเลข20ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูสอดไส้อัปปาก้าซาตินฮะ รายการนี้ก็300บาทยกคู่500พี่ชายเลือกได้เลยนะครับงานสอดไส้นะครับเลข code number 20ฮะ ต่อมาครับรายการที่25รายการ25ครับรายการนี้เนื้อทองแดงมันปูสอดไส้นวะพายเงินนะครับสอดไส้นวะพายเงินนะพี่นะรายการ25นะครับรายการนี้เลข code number 19 300บาทเช่นเดียวกันครับนวะพายเงินนะพี่นะหน้านะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับรายการ25 ต่อมารายการที่26ครับ รายการที่6รายการที่เนื้ออัปปากาซาตินนะครับฝังพลอยหน้ากากนวะพลายเงินครับนะฮะหน้ากากนวะพลายเงินพี่รายการนี้ก็300บาทเช่นเดียวกันพี่เลขคนเบอร์นี้26รวมกันได้8ครับนี่ฮะรายการ26นะครับ ต่อมารายการ27ครับรายการ27ในรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงในผิวมะขามนะครับเลขคนเบอร์หมายเลข14สอดไส้เนื้อทองเหลืองนี่ฮะ รายการนี้ก็300บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับรายการ27นะครับ ต่อมารายการ28ครับรายการสุดท้ายของพี่วันนี้ฮะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะฮะสอดไส้ เดี๋ยวผมอ่านแป๊บนะครับสอดไส้ทองทิพย์โบราณนะครับฝังพลอยนะครับ300บาทเช่นเดียวกันครับ300บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะรายการนี้นะครับรายการ28นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่จ๋านะครับ28รายการนะฮะอัปเดตแต่รายการเด็ดๆโดดๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบพระคุณพี่ๆท่านที่ติดตามนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ป๊า